สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เช้าวันพุธตอนนี้ครับเป็นเวลาหกโมง ครับผมมื้อนี้เอามา ใส่รัดเลยพี่น้องปกติผมเช้าผมใส่จั่งซี้แหละเอามาใส่ขึ้นฐานปลาออกจากคอนเลยครับพี่น้อง เช้าๆนี้บ่ค่อยพลาดครับเอาไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง อยู่ตันใส่พี่น้อง มีเสียงอยู่ตัน มีเสียงอยู่ตันแวบๆ มีเสียงอยู่ตันใส่มั้งหัน โอ้ โอ้อารมณ์พี่น้องนกตัวนี้ นกตัวผม เพชรมงคล นกเฉลยครับ นกป่าอารมณ์ดีพี่น้องตัวนี้ อารมณ์ดีได้ยินเสียงอยู่ตันทางนี้เสียงหน่อย หาว่าเจอเดี๋ยว ไปหาบางอีกทีหนึ่งพี่น้อง รอชมครับพี่น้องรอชมสีม้าบ่ขามฟังบ่ เข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วแค่คนละตัว โอ้สิตัวนี้แม่พี่น้องคารมดีเดี๋ยวมาตามไหมหันบ่ได้นะมือเนี่ย เวลาเครื่องใส่เวลาชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง หกโมงถึงเจ็ดโมง มาพอได้หาคลิปพี่น้องให้พี่น้องได้ชม เอาสิลงบ่ลง มองคอนแล้วพี่น้อง มองแล้วน่าจะลงอยู่ดอกพี่น้องหันกระลอกว่ามากวนก่อนนี่เนี่ยกระลอกมาอีกแล้วนี่สายกวน ปึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้องนี่แหละครับผม เสร็จ ตอนนี้ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงพอดี แต่เขารวมบ่ถึง สองนาทีหรอกครับ นกป่า โอ้ยตัวหมายกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ศักดิ์สิทธิ์มงคลครับผมนกต่อตัวหลัก เพชรบางไผ่กับไอ้ เพชรลำเพิ่นกับไปแล้ว ทีมงานว่าขอแองเฉลยไปเลี้ยงมาเจอ เห็นมักกันเลย แจ้งให้ไปครับ นี่ครับพี่น้องเสียดายตัวนั้นเด้ ลงมาจากเส้นบนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพะเนียดไปเนี่ย นี่ครับตัวแมงไอ้ เป็นนก นี่ก็วันพุธเนาะพี่น้องครับเอาครับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับผม นกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับขอบคุณครับ